หนังสือเสียงเรื่องนี้ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ตามกฎหมายแล้ว สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ห้ามมิให้ทำซ้ำ แก้ไข ดัดแปลง หรือกระทำการอื่นใด เพื่อเผยแพร่ต่อสาธารณชน หรือเพื่อหาประโยชน์ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นลายลักษณ์อักษร หนังสือเสียงเรื่องต้นตุลย์แต้มรัก เขียนโดย Pasrasaa บทนำ มีคำกล่าวว่า ท้องทะเลมักจะเงียบสงบผิดปกติก่อนมีพายุใหญ่ สถาปัตย์เองก็คิดแบบนั้น ดังนั้นการนิ่งสงบของน้องสาวในตอนนี้ทำให้เขากังวลอย่างมาก แต้ม แต้มโอเคใช่ไหม แต้มรักที่กำลังเหม่อมองสวนนอกบ้าน หันกลับมามองหน้าพี่ชาย เอ่ยถามเสียงเรียบ ไม่โอเคแล้วแต้มทำอะไรได้บ้าง สถาปัตย์เงียบงันไม่อาจพูดคำใด ถ้าพี่ปัดคิดดีแล้วก็เชิญตามสบาย แต้ม สถาปัตย์เรียกชื่อน้องสาวเสียงอ่อน ถึงรักผู้หญิงที่จะแต่งงานด้วยมากแค่ไหน ก็ใช่ว่าจะไม่ใยดีน้องสาว เขายังรักและห่วงใยความรู้สึกของน้อง แม้สิ่งที่ทำจะขัดกับประโยคนั้นที่สุดก็ตาม พี่อยากให้แต้มสบายใจ แต้มรักวางแก้วกาแฟในมือลงจานรองแผ่วเบา ชนิดแทบไม่ได้ยินเสียงกระทบกันของเนื้อเซรามิก บอกเสียงเบา ราบเรียบ อย่าเอาเขาเข้าบ้าน อย่ามาให้แต้มเห็นหน้า สถาปัตย์อ้าปากค้างอย่างตกตะลึง ใจคิดไปแล้วว่าประโยคหลังนั้นน้องหมายถึงตน ซึ่งถ้าเป็นจริงอาจแปลได้ว่าต้องตัดขาดจากกัน แล้วพอแต้มรักเห็นหน้าพี่ชาย รู้ว่ากำลังเข้าใจผิดก็รีบบอก ถ้าพี่ปัดจะมาหาแต้มก็มาคนเดียว นั่นเองคนฟังจึงคลายอาการตื่นตกใจ ทว่าก็ยังคิดหนัก แต้มจะให้พี่ย้ายออกจากบ้านเหรอ หรือจะให้แต้มย้าย เหมือนมีตัวเลือกเพิ่ม แต่สถาปัตย์ตอบกลับทันที ไม่ต้องหรอก พี่ย้ายเองดีกว่า พี่ไปอยู่คอนโดก็ได้ใกล้ออฟฟิศดีเหมือนกัน แต้มรักไม่พูดอะไรอีก สถาปัตย์เองก็ยืนนิ่งเป็นเบื้อใบ้อยู่อย่างนั้นอีกเป็นนาที กว่าจะรู้โดยปริยายว่าน้องกำลังอยากอยู่คนเดียว เผลอๆคงไม่อยากเห็นหน้าเขาในตอนนี้ด้วยซ้ำ ชายหนุ่มจึงเอ่ยขอตัวไปทำงาน เดินออกจากห้องทานอาหารไปยังรถของตน ขับออกจากบ้าน ห่างออกไปสักพักเมื่อได้จุดจอดรถที่ปลอดภัย ก็เข้าเทียบจอดทันที มือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาติดต่อหาใครบางคน รีบพูดเมื่ออีกฝ่ายรับสาย แต้มไม่ว่าอะไร อีกฝ่ายนิ่งไป ซึ่งแน่ล่ะ ใครบ้างจะไม่แปลกใจ รู้ๆกันอยู่ว่าแต้มรักจงเกลียดจงชังว่าที่เจ้าสาวของเขามากแค่ไหน และรู้กันดีว่าเวลาแต้มรักเกลียดใคร เจ้าหล่อนร้ายกาจได้ถึงขีดสุดอย่างไร พอรู้ว่าพี่ชายจะแต่งงานกับคนที่ตัวเองเกลียด การไม่ว่าอะไรควรเป็นสิ่งสุดท้ายที่เกิดขึ้น ไม่พูดอะไรเลยเหรอ ก็มียื่นเงื่อนไข เงื่อนไข ไม่ให้พาฟ้าใสเข้าบ้าน แล้วก็บอกว่าอย่าพามาให้เห็นหน้า คนฟังเงียบไปอีกครั้งก่อนพูดขึ้น ก็สมเหตุสมผล แต่ฉันกังวลยังไงก็ไม่รู้ว่ะ รู้สึกเหมือนพายุกำลังก่อตัว พายุใหญ่มากๆด้วย ก็ไม่ต้องแต่ง ไอ้ตุลฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไง ทำได้ ไม่ได้โว้ย งานเตรียมไว้หมดแล้ว แล้วฉันก็อยากให้ฟ้าใสสบายใจ ขืนเครียดมากๆลูกฉันจะแย่เอา ปลายสายสวนกลับทันควัน ข้ออ้าง ไม่ใช่โว้ย ใช่ ถ้าไม่อยากแต่งก็ไม่จำเป็นต้องแต่ง ท้องก็ส่วนท้อง รับผิดชอบวิธีอื่นได้เยอะแยะ ที่แต่งเพราะแกอยากแต่งอยู่แล้ว เจอดักทุกทางแบบนี้ สถาปัตย์ถึงกับเหวี่ยง แล้วตอนฉันบอกเรื่องจะแต่งงานกับฟ้าใส ทำไมแกไม่ห้ามตั้งแต่ตอนนั้นล่ะ พูดเหมือนห้ามได้ สถาปัตย์เลยนิ่งไป และเพราะรู้ว่ามีเรื่องที่ต้องขอความช่วยเหลือจากต้นตุล โวยวายไปจะทำให้เจรจาลำบากเปล่าๆ จึงสงบสติอารมณ์ก่อนเอ่ยขอร้อง ฉันขอแรงแกหน่อยได้ไหม อะไร ออกจากถ้ำมาคอยดูยายแต้มให้หน่อย ให้ไปงานแต่งแก แค่มาดูแต้มก็ได้ไม่ต้องเข้างาน ไม่เข้าอยู่แล้ว สถาปัตย์หงุดหงิดขึ้นมาอีกรอบ จนเกือบโวยออกไป ต้นตุลถือเป็นเพื่อนสนิทของเขา เคยคุยกันไว้ดิบดีว่าถ้าใครแต่งงานอีกคนจะต้องเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้ แต่พอถึงเวลาจริงๆดันกลับคำเฉย นอกจากไม่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแล้ว ยังไม่ยอมมางานแต่งงานของเขาอีกด้วย นี่มันยังคิดว่าเขาเป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละ ต้นตุลก็คือต้นตุล เขารู้จักเพื่อนดี รู้ดีว่าถ้าไม่เห็นเขาเป็นเพื่อนก็คงไม่รับโทรศัพท์ไปแล้ว ก็แล้วแต่แก แค่มาคอยดูสถานการณ์ให้หน่อย ฉันกลัวใจยายแต้ม พอเพื่อนเงียบไป สถาปัตย์ก็รู้ดี สิ่งที่อยู่ในใจเพื่อนตอนนี้คงเป็น ก็ไม่ต้องแต่ง แต่ทำอย่างไรได้ล่ะ เขาต้องแต่งนี่นา จะมาไหม จะจองห้องที่โรงแรมไว้ให้ คิดก่อน มีเวลาคิดอีกสองอาทิตย์ ถ้าระหว่างนี้มีอะไรฉันจะจัดการไปก่อน ยังไง ไม่รู้โว้ย ก็คงดูไปตามสถานการณ์ อาจต้องจ้างคนตามยายแต้มไว้ จะได้คอยรายงานสถานการณ์ ถ้าแต้มจะทำอะไรจะได้รู้ทัน ถ้าแต้มจะทำอะไร แล้วแกจะทำอะไร สถาปัตย์นิ่งอึ้งไปอีก ก่อนตอบอย่างไร้ทางออก ไม่รู้ ทำอะไรได้ก็ต้องทำ ฉันไม่อยากให้งานแต่งล่ม แล้วก็ไม่อยากทำร้ายจิตใจแต้มด้วย แค่แต่งงานกับฟ้าใสก็ทำร้ายมากแล้ว โว้ย ไอ้ตุล นั่นฉันก็รู้ ฉันหมายถึงไม่อยากทำร้ายมากไปกว่านี้ ถ้าพอจะทำอะไรได้ก็อยากทำ แกทำอะไรไม่ได้หรอก ไอ้ตุล จ้างฉัน สถาปัตย์ถึงกับพูดไม่เป็น ชายหนุ่มนิ่งงัน ทบทวนว่าเพื่อนต้องการอะไรกันแน่ จะว่าต้องการเงินก็ไม่น่าใช่ ฤาษีบำเพ็ญตบะในถ้ำไม่ต้องใช้เงิน แถมในถ้ำฤาษีก็มีแก้วแหวนเงินทอง เพชรนิลจินดาพร้อมมูลอยู่แล้ว แล้วต้นตุลต้องการอะไรกันแน่ จะให้ฉันจ้างแกตามยายแต้มเหรอ ใช่ ร้อนเงินหรือไง ฉันไม่อยากได้เงินแก เก็บไว้ให้เมียกับลูกแกผลาญเถอะ ไอ้นี่ แล้วแกต้องการอะไร สถาปัตย์ฟังสิ่งที่เพื่อนต้องการแล้ว ต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่กว่าจะตัดสินใจได้ ตกลง ขอบคุณสำหรับการรับฟัง โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ